สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนออนไลน์นะคะ วันนี้เราจะว่ากันด้วยเรื่องวรรณคดีเรื่องกาพย์พระชัยสุริยานะ อันนี้นักเรียนในห้องก็คงจะได้เจอผ่านๆคุ้นๆมาบ้างแล้วล่ะนะ เพราะว่าครูพาเกริ่นเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งวรรณคดีเรื่องกาพย์พระชัยสุริยายังจำกันได้ไหมเอ่ยว่าใครเป็นผู้แต่งยังจำกันได้หรือเปล่า ก่อนที่จะไปเริ่มเรียนอย่าลืมเตรียมปากกาสมุดให้พร้อมแล้วไปเรียนกันเลย มาเรามาดูอันแรกกันก่อน ผู้แต่งกาพย์พระชัยสุริยา นั่นก็คือใครเอ่ย สุนทรภู่นั่นเองนะคะ สุนทรภู่เนี่ยเป็นผู้แต่งกาพย์พระชัยสุริยา ซึ่งในขณะที่สุนทรภู่แต่งเนี่ย สุนทรภู่นั้นทำอะไรอยู่ จำพรรษา หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ากำลังบวชอยู่นั่นเองนะคะ บางคนเนี่ยบอกว่าบวชอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรี ส่วนบางคนก็บอกอยู่ว่าอยู่ที่วัดเทพธิดาราม ซึ่งแต่งขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 3 นั่นเองนะคะ ซึ่งสุนทรภู่เนี่ยแต่งกาพย์พระชัยสุริยาขึ้นในรัชสมัยรัชกาลที่ 3 นะ โดยเนื้อหาของกาพย์พระชัยสุริยาเนี่ยเรามาดูเนื้อหาก่อน เนื้อหาเนี่ยจะเป็นนิทานขนาดสั้น จำไว้เลยนะ เป็นนิทานขนาดสั้น มีความยาวอยู่ประมาณ 1 เล่มสมุดไทยนะคะมีความยาวอยู่ประมาณ 1 เล่มสมุดไทย ซึ่งสุนทรภู่แต่งขึ้นมาก็เพื่ออะไร วงกลมสัก 3-4 วงไว้เลยนะ แต่งขึ้นมาเพื่อเป็นแบบสอนอ่านแล้วก็เขียนสะกดคำในมาตราต่างๆนะ ซึ่งมาตราต่างๆมีมาตราอะไรบ้างอะแต่ละคนลองเขียนลงในสมุดของตัวเองสิ แล้วเดี๋ยวครูจะเฉลยพร้อมกัน ใครที่เขียนลงในสมุดให้กด stop วิดีโอก่อน หลังจากที่เขียนเสร็จเรียบร้อยแล้วค่อยกด play นะคะ แล้วครูจะเฉลยให้ฟังนะ มาตราตัวสะกดทั้ง 9 มาตราคือมีอะไรบ้าง คือ 1 มีกอกา แล้วก็มีแม่ กล กง กก กด กบ กลม แม่ เกย นั่นเองนะคะ มีแม่กอกา แม่กล แม่กง กก กด กบ กลม แล้วก็ เกยนะ ในนี้จะไม่กล่าวถึงแม่เกิลนะลูกนะคะ ดังนั้นจึงมีเพียง 8 แม่เท่านั้น เขียนถูกต้องไหมเอ่ย ถ้าถูกติ๊กถูกลงในสมุดตัวเองเลย เอาเป็นว่าวันนี้เราทั้งเรียนทั้งตรวจทั้งทำแบบฝึกหัดได้ด้วยตัวเองนะคะอ่ะทีนี้สุนทรภู่เนี่ยแต่งขึ้นมาเพราะว่าต้องการให้เป็นแบบอ่านแล้วก็แบบเขียนสะกดคำในมาตราต่างๆ โดยที่สุนทรภู่เนี่ยได้ผูกเรื่องราวต่างๆนะคะ ให้เป็นนิทานเรื่องกาพย์พระชัยสุริยาขึ้นมา เพื่อล่อใจเด็กหรือเพื่อให้เด็กเนี่ยเกิดความสนุกสมานเพลิดเพลินไปกับนิทานรวมถึงได้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องมาตราตัวสะกดไปด้วยนั่นเองนะ แต่ต่อมาในรัชกาลที่ 5 หลังจากนั้นเมื่อถึงรัชกาลที่ 5 แล้วนะคะ พระยาศรีสุนทรโวหารเนี่ยได้แต่งหนังสือมูลบทบรรพกิจขึ้นมา ซึ่งเป็นหนังสือที่เอาไว้ใช้ในแบบเรียนของโรงเรียนหลวงนั่นเองนะคะ พระยาศรีสุนทรโวหารเนี่ยคงจะเห็นแหละว่ากาพย์พระชัยสุริยาของสุนทรภู่เนี่ยมันเป็นบทที่ไพเราะมันอ่านแป๊บเดียวเข้าใจง่าย มีทั้งความเพลิดเพลิน แล้วก็ได้ความรู้ด้วย ก็เลยเอามาใส่ไว้ในมูลบทบรรพกิจด้วย ตั้งแต่แม่กอกาจนไปถึงแม่เกยเลยนั่นเองนะคะ เรามาดูกันต่อที่ลักษณะคำประพันธ์นี่ครูเขียนไว้ด้วยว่าจำไว้นะ อ่านด้วย remember เข้าสมองเราไว้เลยว่าลักษณะคำประพันธ์ของกาพย์พระชัยสุริยา แต่งด้วยคำประพันธ์อยู่ 3 ประเภทด้วยกัน ประเภทแรกเราเรียกว่ากาพย์ยานี 11 จำไว้เลยว่ากาพย์ยานี 11 วรรคหน้ามี 5 คำ วรรคหลังมี 6 คำ ซึ่งการอ่านกาพย์ยานี 11 เนี่ยเขาจะแบ่งออกเป็นอ่าน 2 3 วรรคหลังก็คืออ่านเป็น 3 3 นั่นเองนะคะอ่ะหลังจากที่แบ่งวรรคได้เรียบร้อยแล้ว ลองมาอ่านดูซิว่าอ่านถูกต้องหรือเปล่า อ่านพร้อมกันกับครูเลยนะ 1 2 3 ขุนนางต่างลุกวิ่ง ท่านผู้หญิงวิ่งยุดหลัง พลวันดันตึงตัง พลัดพลั้งตกหกเขมร พระสงฆ์ลงจากกุฏวิ่งอุตลุดฉุดมือเณร หลวงชีหนีหลวงเถรวิ่งโคลนเลนเพ่นผาดโผน เห็นไหมคะว่าเขาแบ่งออกเป็น 2 แล้วก็ 3 แล้วก็ 3 3 นั่นเองนะคะ มาดูที่ลักษณะคำประพันธ์ต่อไป ลักษณะคำประพันธ์ต่อไปก็คือเรียกว่ากาพย์ฉบัง 16 ซึ่งเราก็ต้องจำแล้วก็อ่านไว้ด้วยเช่นกัน กาพย์ฉบัง 16 นะคะ ที่เรียกว่า 16 เพราะมี 16 คำนะใน 1 บทเรามาลองนับกันดูว่าครบหรือเปล่า 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 ครบไหมเอ่ย ครบ 16 คำไหมลูก ครบนะคะ ครบ 16 คำ ดังนั้น 1 บทเนี่ยมันจึงมี 16 คำ ก็คือตามที่ครูเนี่ยได้ขีดล็อกให้ดูนะ ดังนั้นอันนี้คือบทที่ 1 ส่วนอันนี้คือบทที่ 2 นะคะ อันนี้คือบทที่ 1 อันนี้คือบทที่ 2 ซึ่งสัมผัสระหว่างบทเนี่ยมันจะเป็นสัมผัสระหว่างบทมันจะอยู่ตรงนี้นะอ่ะมาดูใหม่ สัมผัสระหว่างบทคือจะอยู่คำสุดท้ายของวรรคที่ 3 จะส่งสัมผัสไปยังคำสุดท้ายของวรรคแรกในบทถัดไป ส่วนสัมผัสระหว่างบทก็คือมีแค่คำสุดท้ายของวรรคที่ 2 สัมผัสกับคำสุดท้ายของคำสุดท้ายของวรรคที่ 1 สัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่ 2 นั่นเอง ไหนดูไหมว่าถูกต้องหรือเปล่า เรามาดูตรงนี้ ตัวอย่างอยู่ตรงนี้นะคะ การอ่านจำไว้เลยว่าเขาจะแบ่งออกเป็น 2 2 2 แสดงว่าวรรคที่ 1 แล้วก็วรรคที่ 3 เนี่ยเขาแบ่งอ่านเป็น 2 คำ 2 คำเนี่ย2 คำ 2 คำ แล้วก็ 2 คำ รวมเป็น 6 คำ ต่อมาวรรคที่ 2 เขาอ่าน 2 คำ 2 คำ วรรคที่ 3 เขาอ่าน 2 คำ 2 คำ แล้วก็ 2 คำ แสดงว่าแบ่งอ่านทีละ 2 คำนั่นเอง มาเรามาอ่านพร้อมกัน พระชัยสุริยาภูมี พาพระมเหสี มาที่ในลำสำเภา ข้าวปลาหาไปไม่เบา นารีที่เยาว์ก็เอาไปในเพตา อันนี้คืออ่านแบบ 2 2 จำไว้ว่ากาบฉบังอ่านแบบ 2 คำ 2 คำ 2 คำนะคะ ต่อมากาพย์สุรางคนาง 28 อันนี้เป็นประเภทสุดท้ายแล้วนะลูก กาพย์สุรางคนาง 28 ทำไมถึงบอกว่ากาพย์สุรางคนาง 28 เป็นเพราะว่ามันมี 28 คำ มาเรามาลองนับกัน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 แล้วก็ 28 ครบไหมคะ ครบนะ ครบ 28 คำ แสดงว่า กาพย์สุรางคนางค์ที่เรียกว่ากาพย์สุรางคนางค์28 เป็นเพราะมันมี 28 คำนั่นเองนะคะ เป็นเพราะมันมี 28 คำนั่นเองนะ อ่ะทีนี้เรามาดูกันกาพย์สุรางคนางค์28 อ่านคล้ายกาพย์ฉบัง 16 เลย คือการแบ่งแบบ 2 2 นั่นเอง เห็นไหม เขาแบ่งออกเป็นทีละ 2 คำ อันนี้ก็ 2 คำ เขาจะแบ่งอ่านทีละ 2 2 นะคะ ซึ่งสัมผัสเนี่ยก็จะเป็นคำสุดท้ายส่งสัมผัสไปยัง อะไรคำสุดท้ายของวรรคที่ 2 และคำสุดท้ายของวรรคที่ 3 จะส่งสัมผัสไปยังคำสุดท้ายของวรรคที่ 4 แล้วก็คำสุดท้ายของวรรคที่ 5 นั่นก็คือคำนี้ คำนี้นั่นเองนะคะ ส่วนวรรคที่ 4 อ่ะครูขอโทษนะลูก ครูขอโทษ อันนี้ อ่ะฟังใหม่นะคะ ฟังใหม่ คำสุดท้ายของวรรคที่ 1 ถูกไหม จะส่งสัมผัสไปยังคำสุดท้ายของวรรคที่ 2 และคำสุดท้ายของวรรคที่ 3 จะส่งสัมผัสไปยังคำสุดท้ายของวรรคที่ 5 และวรรคที่ 6 นั่นเอง และคำสุดท้ายของวรรคที่ 7 เนี่ย มันจะเป็นสัมผัสระหว่างบทไปยังคำสุดท้ายของวรรคที่ 3 ในบทถัดไปนะคะ นักเรียนค่อยๆดูนะ ถ้าใครฟังครูไม่ทันรีกลับไปฟังใหม่นะคะ ถ้าใครฟังครูไม่ทันรีกลับไปฟังใหม่ ครูฝากให้นักเรียนจำนะ แล้วก็อ่านด้วยนะคะ ต่อมาการออกเสียงแบบกาพย์สุรางคนางค์28 จำไว้เลยว่ามันอ่านเหมือนฉบัง 16 ก็คือแบ่งเป็น 2 คำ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  เรามาอ่านพร้อมกัน ขึ้นใหม่ในกล กอกาว่าปน ระคนกันไป เอ็นดูภูธร มานอนในไพร มณฑลต้นไทร แทนไพชยนสถาน แสดงว่ามันแบ่งอ่านแบบ 2 จังหวะหรือ 2 คำ 2 คำ 2 คำไปนะคะ ซึ่งเรามาดูสัมผัสกัน เขาบอกว่าคำสุดท้ายของวรรคที่ 1 จะส่งไปยังคำสุดท้ายของวรรคที่ 2 ถูกไหม แล้วก็คำสุดท้ายของวรรคที่ 3 จะส่งสัมผัสไปยังคำสุดท้ายของวรรคที่ 5 แล้วก็วรรคที่ 6 นั่นเองนะคะ ก็คือคำว่าไป ภัยนะคำว่าไปคำว่าภัย แล้วก็คำว่าใส่จะสัมผัสกันนะต่อมาคือคำว่าฐานเนี่ยเป็นคำสุดท้ายมันจะไปสัมผัสกับวรรคที่ 3 ของบทถัดไปนั่นเอง อันนี้คือการอ่านแบบกาพย์สุรางคนางค์ 28 นะคะ จบลงไปแล้วสำหรับเรื่องทั่วไปของกาพย์พระชัยสุริยานะ เดี๋ยวจบแล้วอย่าลืมทำแบบฝึกหัด แต่ก่อนจะไปทำแบบฝึกหัด อย่าลืมไปฟังเรื่องย่อของกาพย์พระชัยสุริยาก่อนนะคะ อย่าลืมไปฟังเรื่องย่อของกาพย์พระชัยสุริยาก่อนนะ ซึ่งเดี๋ยวครูจะมีเป็นคลิปแยกให้อีกคลิปหนึ่งนะคะ หลังจากที่ฟังคลิปนี้ฟังคลิปย่อเสร็จแล้ว เราก็ค่อยจะไปทำแบบฝึกหัดกัน แต่ก่อนที่จะไปฟังเรื่องย่อ เรามาช่วยกันตอบตรงนี้ดีกว่าเนาะผู้แต่งสุนทรภู่คือใครคะ ผู้แต่งสุนทรภู่อ่ะไม่ใช่ โอ้ครูหลงเลยครูเฉลยไปละ ผู้แต่งกาพย์พระชัยสุริยาคือ สุนทรภู่นะคะ พูดเยอะเบอร์ไปหน่อยอ่ะผู้แต่งกาพย์พระชัยสุริยาคือ สุนทรภู่แต่งเพื่อจุดประสงค์ใดไหนเราลองตอบซิถูกไหมแต่งเพื่อเป็นแบบอะไรเอ่ย แบบอ่านและเขียนนะคะ เพื่อเป็นแบบอ่านและเขียนเกี่ยวกับมาตราตัวสะกดนะ เกี่ยวกับมาตราตัวสะกดนะคะอ่ะทีนี้ต่อมา ลักษณะคำประพันธ์มันเป็นยังไง ลักษณะคำประพันธ์คือ1เป็นกาพย์ยานี11ถูกไหม เป็นกาพย์ยานี11 2เป็นอะไรคะ เป็นกาพย์อะไรลูก กาพย์ฉบัง16 3เป็นกาพย์อะไรคะ กาพย์สุรางคนาง28นั่นเองตอบถูกกันหรือเปล่า ถ้าตอบถูกแล้วเราไปฟังเรื่องย่อแล้วก็ไปทำแบบฝึกหัดกันเลย